โรงแรมหรูผุดไอเดีย เปิดขายปาท่องโก๋ หารายได้เลี้ยงพนักงาน สู้โควิด โรงแรม ห้า ดาว ที่ชลบุรี ปรับตัวสู้โควิด สิบเก้า เปิดขายปาท่องโก๋ หารายได้ช่วยพนักงาน รอวันสถานการณ์คลี่คลาย หลังทรุดหนัก ไร้นักท่องเที่ยวเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่โรงแรมอาณา อานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่า ซอยนาจอมเทียน ยี่สิบ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ใช้พื้นที่บริเวณหน้าโรงแรม เปิดขายปาท่องโก๋ สูตรเฉพาะของโรงแรม เป็นวันแรกพบมีประชาชนต่างมายืนต่อแถวเพื่อสั่งซื้อปาท่องโก๋จำนวนมากนายพีรพงษ์ศรีสวัสดิ์ ผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มโรงแรม เปิดเผยว่า เนื่องจากเศรษฐกิจที่กำลังทรุดหนักจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจต่างๆ ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน รวมไปถึงธุรกิจโรงแรมโดยในส่วนของโรงแรม อาณาอานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่า ปัจจุบันมียอดจองห้องพักเหลือเพียงไม่กี่ห้อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการหารายได้ให้กับพนักงาน ทางโรงแรมจึงเปิดร้านขายปาท่องโก๋ กาแฟสด และอีกหลากหลายเมนู เช่น ปาท่องโก๋ ทานสังขยาใบเตย สังขยาเผือก สังขยามะพร้าว และนมข้น รวมทั้งโดนัทที่มีหลายหน้าให้เลือกรับประทาน เปิดขายบริเวณหน้าโรงแรม โดยเปิดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปในราคาที่จับต้องได้ วันแรกเปิดขายเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ได้ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ยอดขายทะลุหลักหมื่นบาท ทั้งนี้การขายอาหารนั้น ทางโรงแรมมีทั้งเปิดรับออเดอร์หน้าร้าน และการสั่งซื้อทางเดลิเวอรี่ โดยมีบริการจัดส่งฟรีในระยะทาง สิบ กิโลเมตรนอกจากนี้ได้มีการนำผลิตภัณฑ์อื่นๆ นอกจากอาหารมาวางจำหน่าย เช่น หมอนและรองเท้า พร้อมจัดเป็นกิฟต์เซตผลิตภัณฑ์จากทางโรงแรมในราคาประหยัดมาจำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลือกซื้ออีกด้วย และทางโรงแรมได้ผุดไอเดียเพื่อช่วยเหลือพนักงานในการสร้างรายได้ โดยทุกวันเสาร์ช่วงเช้าถึงบ่ายสามโมง จะเปิดตลาดด้านข้างโรงแรมให้พนักงานได้นำสินค้ามาจำหน่ายเพื่อหารายได้อีกทาง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด